HPDC สูตรทำคลิปสำหรับ 30 วิที่จะทำให้เราติดตะกร้าได้ง่ายมาก H ตัวแรกคือ Hook Hook เพื่อหยุดทุกคนให้อยู่นิ่ง ๆ เลย มาดูกันก่อน อันนี้เจ๋งจริง จากนั้น P เราจะต้องเอา Product ให้เขาดูชัด ๆ เลยนะทุกคน ชัด ๆ เลย มันคืออะไร รุ่นอะไร จากนั้น Description คือการเล่าเรื่อง เล่าแบบเพื่อนเล่า อุ้ย อันนี้เจ๋งมากเลยนะ อันนี้ดีมากเลยนะ ชีวิตคุณจะดีมากหลังจากใช้ตัวนี้ จากนั้นก็ C Call to Action ปิดแบบเนียนๆ กดดูที่ตะกร้าได้เลย กดดูโปรโมชั่นในตะกร้าได้เลยนะครับ Workflow ง่ายมากสำหรับ 30 วิ HPDC พี่แบงค์สอนสูตรสำเร็จไว้ในคอร์สแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย แล้วพบกันครับ ท่องไว้นะครับ ในการทำคลิปสามารถใช้ได้กับในทุกๆเรื่องเลย HPDC HPDC Hook Product Description แล้วก็ Call to Action ครับทุกคน ไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วจะทำให้คุณสามารถทำคลิปได้ง่ายๆเลยครับ HPDC ท่องไว้ครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย สวัสดีครับ